ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงเป็นชุดเลขเด่นเลขอะไรไป คลิปนี้เราจะมาจับเป็นชุด3ตัวกันเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาตัดมาคัดให้ จะได้ชุดไหนนั้นยังไง เราก็มาดูติดตามกันก่อนที่จะไปดูแนวทางเราก็มาฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้นจะออกหรือไม่ออก อันนี้เราก็ไม่สามารถการันตีได้ ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆเองนะครับก็มาดู ชุด3ตัวกัน ว่าจะเป็นชุดไหนนั้น เราจะมาดูชุด ตัดด้วยแต้มของเรากัน ก็คือ ชุด 3ตัว ชุด3ตัวนี้ผมจะมาจับด้วยแต้มที่ผม ทำได้นะเพื่อนก็คือแต้ม5 6 7 8 9แต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม8แต้ม9อย่าเพิ่งไปบ่นนะว่า ตัวเลขมันเยอะอันนี้ผมก็ บอกเลยก็ชุดแนวทางของเราจะเยอะอย่างนี้เป็นชุดเต็มยังไงยังไงก็เดี๋ยวจะตัดให้เพราะว่าเราเองก็ไม่แนะนำให้ซื้อหมดทุกตัวอยู่แล้วเพราะว่าเราจะมาตัดมาคัดให้สำหรับชุด เลขเด็ดของเราแต่ที่เราลงไปเราก็ลงไปตามสูตรแล้วก็จะหาวิธีการตัดวิธีการคัดเพราะว่าชุดนี้มันจะเป็นชุดเต็มที่เข้าด้วยแต้ม ดังนั้นแล้วแต้มที่เราจะใช้ก็คือแต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม8แต้ม9ดังนั้นแล้วทุกๆตัวที่เราลงไป เราจะมาคัดมาหาตัวเด่นของเราเอามาตัดเอามาคัด สำหรับชุดตัวเลขมันก็ ชุด3ตัวนี้มันเยอะนะแต่ถ้าเราคัดได้แค่นี้ผมก็ถือว่าโอเคนะมาดูกันว่าแต้ม5ผมจะให้เป็นตัวไหน แต้ม5นั้น ไอ้เรื่องแต้มนี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงเราจะดูตัวเด่นไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาคัดให้สำหรับชุดนี้ไปเลยนะเดี๋ยวเราจะลงเป็นชุดเต็มไปก่อนดังนั้นก็ตั้งใจดูพิจารณาดูให้ดีไปด้วยกัน อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเพราะว่าเรายังไม่ถึงบทสรุป จะออกไม่ออกอันนี้ผมก็ไม่ การันตีได้แต่ผมคิดว่าแนวทางที่ผมนำมาลงในชุดนี้ผมคิดว่ายังไงยังไงสัญจรงวดนี้ต้องมีมาในชุดนี้แน่นอนมาดูกันว่าผมจะให้เป็นชุดไหนอันนี้ผมจะยังไม่ปักหลักสักเท่าไหร่นะแต่ผมจะจับไปตามตัวเด่นแล้วก็ตามแต้มที่เรามี แต้ม5นั้น ผมจะให้เด่นไปแค่ชุดเดียวนะก็คือ 5 2 8ส่วนแต้ม6ของเรานั้นผมจะให้เด่นไปอยู่ที่ 6 2 8 5 3 8 5 2 9ก็จะมีอยู่ตามนี้นะแต้ม5แต้ม6ต่อไปจะเป็นแต้ม7แต้ม7ของเรานั้น จะเยอะหน่อยนั่นเพื่อนเดี๋ยวผมขยับก่อนแต้ม7ของเรานั้นค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย ก็คือ7 2 8 5 0 2 6 3 8 6 2 9 5 3 9 5 4 8ก็จะมีอยู่ตามนี้นะสำหรับแต้ม7ของเรา มาดูแต้ม8กันบ้างทีนี้แต้ม8ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะแต้ม8เดี๋ยวเราไม่ต้องกลัวหรอก ชุดแนวทางของเราเราตัดให้อยู่แล้ว แต้ม8ของเรานั้นก็คือเราจะให้ไปที่6 0 2 7 3 8 5 0 3 7 2 9 5 2 1 6 3 9 6 4 8 5 4 9ก็ตามนี้ เต็ม มองไม่เห็นเลยเป็นไงล่ะทีนี้เอาไม่เป็นไรมันยังไม่เด่นดอกชุดข้างหลังๆมาดูแต้ม9กันแต้มสุดท้าย แต้ม9มาดูว่าเราจะตัดมาคัด เราจะคัดแบบไหนมันต้องมีวิธีการตัดวิธีการคัดแน่นอนสำหรับชุดนี้ไม่ต้องกลัว เอามาดูแต้ม9ของเรากันก็คือ702 7 0 2 6 0 3 6 2 1 7 3 9 5 3 1 นี่เป็นแต้ม9นะ7 4 8 7 4 8แล้วก็6 4 9นะ6 4 9ตัวสุดท้าย5 0 4 5 0 4นี่แหละชุดนี้ชุดเต็มของเรา ผมคิดว่าชุดเนี้ย แคปหน้าจอไว้ก่อนนะ ชุดนี้ผมคิดว่าชุด3ตัว ของเรานั้นผมคิดว่าต้องติดแน่นอนมาดูทีนี้ผมจะเน้นไปที่ชุดไหน หลักการพิจารณาของเราจะเป็นยังไง ในเมื่อเราให้ชุดนี้ เป็นเลขเด่นของเราก็คือชุด เด่นไปที่เลข3อันดับแรกเดี๋ยวผมจะบอก อันดับแรกที่ติด3มาร์กไว้ก่อน ที่ติด3ก็คือชุดนี้นะ ติด3ติด3ติด3เอาละมันก็จะลดลงมาเรื่อยไม่ต้องกลัว ติด3อันนี้ก็ติด3ติด3จัดไป อันนี้ นี่ เลขตั้งเกือบเป็นพันชุดคัดมาได้แค่นี้ก็ถ้าเกิดว่ามันเข้า ผมคิดว่ายังไงก็คุ้ม อ่ะ จากชุดที่ว่าติดเลข3มา มันจะมีเท่าไหร่ เหลืออยู่เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คู่ชุดอ้าว มีอยู่9คู่ชุดนะทีนี้ที่ติด3เพราะว่าเราให้เด่นไปที่เลข3จาก9ชุดของเราถ้าเกิดว่า เราจะมาจับตาม ตัวเด่นที่เราเน้นไปก็คือ9303มันก็จะเป็น9339 3003เพราะว่าเราก็ไม่ได้ปักหลักนะชุดนี้เรายังไม่ได้ปักหลักดังนั้นถ้าเกิดว่าติด93ติด93แล้วก็ติด03ติด93นั้นก็จะมีอยู่นี่ 5 3 9แล้วก็6 6 3 9 7ล่ะ7 3 9เข้าแต้มทุกตัวเลย นี่ อ่ะติด03ล่ะติด03มีแค่2คู่ชุดนะ นี่ ก็จะเหลืออยู่แค่ 1 2 3 4 5เอาละทีนี้ ติด5 5อันนี้อย่าลืมนะครับผมจะให้เด่นไปชุดหนึ่ง ชุดที่ว่าเข้าแต้มเด่นผมให้เด่นอยู่ไปที่แต้ม6แต่แต้มนี้จะเป็นแต้มรองไป แต้มรองแต่ว่ามาเข้าแต่ตัวเด่นของเราก็พิจารณาดูนะอันนี้จะเป็นชุดตัวเด่นก็คือชุดเด่นชุดเนี้ย แต่ว่าชุดที่ว่าเข้าแต้ม7 8 9นั้นเราเอามาจับดูจะมีอยู่แค่ ชุด7 8 9ที่ว่าได้แต้มนี้ดังนั้นแล้วก็พิจารณาดูนะสำหรับชุดนี้ถ้าเกิดว่าติด3จริงๆมันก็แค่9คู่ชุดเองนั่นเพื่อน1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9คู่ชุดเอง9คู่ชุดนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะ เป็นไปได้ผมก็อยากจะให้เอาทุกชุดเลยสำหรับ9คู่ชุดนี้ หรือไม่ก็ เพื่อนๆงบน้อยหน่อยนะงบน้อยหน่อยก็ เอาที่ ติดตัวเด่นของเราเนี่ยก็จะมี1 2 3 4 5ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาดูให้ว่าระหว่าง2ตัวเนี่ย ตัวไหนความเป็นไปได้ที่จะมา แต่อย่าลืมนะครับสถิติก็คือสถิติสัญจรทุกๆงวดที่เคยออกมา จะไม่เคยทิ้ง9เลยแม้แต่งวดเดียวนะเพื่อนๆสังเกตไปดูย้อนหลังถ้าเกิดว่าสถิติไอ้พวกไอ้ต่างจังหวัดเนี่ยนะไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพเหมือนงวดที่ผ่านมานะออกอะไร ออกไอ้ อะไรนะออกที่388หรือเปล่างวดที่ว่าออกข้างๆไอ้กองฉลากนะออกไปที่388แต่ทุกๆงวดนะ ไม่บนก็ล่างนะถ้าเกิดว่าไอ้เลข9ผมเดินมาดีจริงๆเอายังไงก็พิจารณาดูนะสำหรับชุดนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะหาวิธีการ มาตัดคัดให้อีกทีนึงก็แล้วกันสำหรับชุดนี้ผมก็คิดว่า ผมก็ตัดมาก็เยอะพอสมควรแล้วผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะตัดไปมากกว่านี้เพราะว่าถ้าเกิดผมตัดไปมากกว่านี้นะส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าถ้าเกิดว่าตัดมาเป็นชุดอย่างเงี้ย สถิตินี่90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะที่เข้าอ่ะเพื่อนๆ90กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ แนวทางมันก็ยังว่าแหละแนวทางเราเป็นชุดเต็มเราก็มาหาคัดจากตัวเด่นที่เราทำได้นี่แหละเอายังไงชุดนี้ก็ <coughs> ฝากเอาไว้พิจารณาหน่อยก็แคปหน้าจอเอาไว้ พิจารณาดูเอาไม่รู้จะเห็นครบหมดหรือเปล่าแคปหน้าจอครบได้หรือเปล่าก็ ดูเอาเพราะว่าก็ได้แค่นี้แหละ ยังไงก็แคปไปทีละไอ้นั่นเอาก็ได้ถ้าเกิดว่ามันแคปไม่หมดแคปไว้หน้าจอไว้ดูเผื่อมันออกงวดหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำให้ชุดอย่างนี้ ว่าไอ้จะเป็นตัวไหนเอายังไงชุดเนี้ย เพื่อนๆที่ไอ้ มีงบหน่อยก็จัดไว้เลยนะชุดพวกเนี้ย9คู่ชุดเนี้ย จัดไว้แต่ตัวที่เด่นๆหน่อยที่เขาแต้มเด่นนะผมบอกเลยแต้มเด่นก็คือแต้ม6นี่แหละแต้ม6ก็จะมีอยู่แค่3คู่ชุด แต้ม6แต่ถ้าเกิดว่าเอาตามตัวเด่นมันมาเข้าแต้มรองหมดเลยก็คือแต้ม789ก็คือชุด ที่ติด3993แล้วก็3003ก็คือเนี่ย จะมาติดแต้มรองหมดเอายังไงก็พิจารณาดูยังไงเดี๋ยวผมจะมาคัดให้อีกทีนึงก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาชุด3ตัวมาฝากยังไงก็เอาไปพิจารณาดูนะส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนมีอะไรดีๆอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้อีกทีนึง ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ